สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักนะคะ สัปดาห์นี้คุณครูเอ๊ะคุณครูกรกนกคานิมประจำชั้นอนุบาล 3/4 จะพาเด็กๆไปเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่มีชื่อว่าสร้างฝันนักคิดเด็กๆไปเรียนกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะเรื่องแรกที่เด็กๆจะได้เรียนนั่นก็คือเรื่องของจำนวนนะคะ เด็กๆคะดูเลขอะไรเอ่ยตรงนี้คือ เลข1ใช่ไหมคะเด็กๆมาดูจำนวนภาพที่ครูเอให้นับจำนวนภาพค่ะ1เช่นกันค่ะเลข2จำนวนภาพที่ครูเอมีให้ก็คือ2เช่นกันค่ะเลข3จำนวนภาพมี3ค่ะลองนับพร้อมๆกันนะคะ1 2 3ครบค่ะ เลข4จำนวนภาพที่มีก็คือ1 2 3 4เลข5นะคะจำนวนภาพที่มีก็คือ1 2 3 4 5เลข6ค่ะเด็กๆเลข6นะคะจำนวนภาพของเราก็คือ1 2 3 4 5 6ค่ะ เลข อะไรเอ่ยเลข7ใช่ไหมคะจำนวนภาพของเราก็คือ1 2 3 4 5 6แล้วก็7ค่ะ จำนวนนี้เลขอะไร ครูเอ๊ะมั่นใจว่าเด็กๆห้องครูเอ๊ะจำได้อันนี้คือเลข8จำนวนภาพมีเท่าไหร่คะลองนับดูค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ ตัวเลขอะไรคะเลข9จำนวนภาพของเราเด็กๆลองนับดูสิคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9เลข10ค่ะ มาดูภาพของเราค่ะเด็กๆเยอะขึ้นมานิดนึงนะคะลองนับดู1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ค่ะเลข11จำนวนภาพที่มี นับอย่างเร็วแน่เลยนะคะก็คือ11ค่ะ เลข12จำนวนภาพที่มีก็คือ12ค่ะ เลข13 จำนวนภาพที่มี 13 ค่ะ เลข 14 จำนวนภาพที่มีก็คือ 14 ค่ะ 15 จำนวนภาพที่มีก็คือ 15 ค่ะ เด็กๆคะครูเอ๊ะยกตัวอย่างให้เด็กๆดู เพียงเป็นแค่ตัวอย่างเลข 1 ถึงเลข 15 แต่เด็กๆในห้องครูเอ๊ะนับได้เยอะกว่านี้แล้วใช่ไหมคะ ลองไปหัดนับแล้วก็ลองเขียนเลขดูนะคะ เด็กๆคะหลังจากที่เราเรียนเรื่องจำนวนไปแล้วนะคะ เด็กๆ เรื่องนี้เราจะมาเรียนเรื่องนะคะ การเปรียบเทียบค่ะ เปรียบเทียบจำนวนที่มากกว่า หรือน้อยกว่า สิ่งของที่มากกว่า สิ่งของที่น้อยกว่านะคะ เป็นการเปรียบเทียบสิ่งของสองสิ่งค่ะ แล้วก็เปรียบเทียบกันได้ว่าเท่ากับหรือไม่เท่ากับ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆ ไปดูการเปรียบเทียบกันค่ะ
เด็กๆ คะ เครื่องหมายที่ขึ้นอยู่หน้าจอในตอนนี้ เราเรียกว่าเครื่องหมายมากกว่าค่ะ เราจะใส่เครื่องหมายนี้นะคะ ในขณะที่สิ่งของหรือตัวเลขที่อยู่ด้านซ้ายมือ มีค่ามากกว่าค่ะเด็กๆ เครื่องหมายนี้เราเรียกว่าเครื่องหมายน้อยกว่านะคะ เราจะใช้ก็คือ ตัวเลขหรือสิ่งของที่อยู่ซ้ายมือมีค่าน้อยกว่าตัวเลขหรือสิ่งของที่อยู่ทางขวามือค่ะเด็กๆ เครื่องหมายเท่ากับเราจะมีไว้เพื่อเปรียบเทียบสิ่งของสองสิ่งที่มีค่าเท่ากันค่ะ อันนี้เรียกว่าเครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ เราจะใช้เปรียบเทียบสิ่งของสองสิ่งที่มีค่าไม่เท่ากันค่ะ เด็กๆ คะ มาดูลูกโป่งสีน้ำเงินกับสีชมพูกันค่ะ ลูกโป่งสีน้ำเงินมี4ลูก ลูกโป่งสีชมพูมี6ลูก เราควรใส่เครื่องหมายอะไรดีคะ เราควรใส่เครื่องหมายน้อยกว่าค่ะ เนื่องจากลูกโป่งสีน้ำเงินที่อยู่ทางซ้ายมือ มีค่าน้อยกว่าลูกโป่งสีชมพูที่อยู่ด้านขวามือค่ะ เด็กๆ คะ เราจะมาเปรียบเทียบจำนวนที่เท่ากันหรือไม่เท่ากันกันค่ะ เด็กๆ เห็นไหมคะว่าเค้กมีกี่ชิ้น เค้กมีทั้งหมด6ชิ้น ไอศครีมมีกี่ชิ้นคะ ไอศครีมก็มี6ชิ้น เราควรเติมเครื่องหมายเท่ากับลงไปนะคะ เด็กๆ คะ นี่เป็นเพียงตัวอย่างการเปรียบเทียบส่วนหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไปเรียนเพิ่มเติมในการเรียนออนไลน์กันนะคะ
เรื่องถัดมานะคะ เราจะเรียนรู้เรื่องรูปเรขาคณิตนะคะ รูปแรกที่คุณครูนำมาให้ดูเด็กๆทุกคนคงทราบแล้วใช่ไหมคะ นั่นก็คือรูปวงกลม ลักษณะของรูปวงกลมจะไม่มีมุมนะคะ รูปถัดมาค่ะ เด็กๆสังเกตรูปนี้คืออะไรคะ นั่นก็คือรูปสามเหลี่ยมนะคะ รูปสามเหลี่ยมจะมีทั้งหมด3ด้าน เราก็เลยเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมค่ะ ถัดมาเด็กๆเห็นไหมคะ อันนี้รูปอะไรเอ่ยนะคะ เด็กๆทราบอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็คือรูปสี่เหลี่ยมนะคะ รูปสี่เหลี่ยมก็จะมี4ด้านค่ะ เราถึงได้เรียกว่ารูปสี่เหลี่ยมนะคะ เด็กๆลองมาดูกันสิคะครูเอจะวาดรูปให้ดูว่าครูเอเอาภาพสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม วงกลมมาต่อกันได้เป็นภาพอะไรคะ เกิดเป็นภาพใหม่เด็กๆลองนะคะ ไปวาดดูนะคะ โดยที่มีรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม และวงกลมยืนพื้นแล้วนำไปเกิดเป็นภาพใหม่ค่ะเด็กๆ สนุกลองทำดูนะคะ เด็กๆคะเรื่องถัดมาเราจะมาเรียนเรื่องเวลากันนะคะ เวลาจะเป็นกลางวันนะคะ และกลางคืนเด็กๆทราบหรือไม่นะคะ ตอนเช้าที่เด็กๆตื่นขึ้นมาเนี่ย6 นาฬิกานะคะ นั่นคือเข็มนาฬิกาเข็มสั้นจะชี้เลข 6 เข็มยาวจะชี้เลข 12 นั่นเป็นเวลากลางวันค่ะ เด็กๆ พอนะคะ เข็มนาฬิกาก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะคะ จนไปถึงตอนเย็น เข็มสั้นก็จะไปชี้ที่เลข 6 อีกเหมือนเดิมนะคะ แล้วเข็มยาวก็จะไปอยู่เลข 12 นะคะ คราวนี้จะเป็นการสิ้นสุดเวลากลางวัน จะเริ่มต้นเป็นเวลากลางคืนนะคะ เด็กๆคะ สัปดาห์นี้คุณครูนะคะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราไปเจอกันในการเรียนการสอนออนไลน์ของอนุบาล 3/4 วันนี้ สวัสดีค่ะ